ครับมื้อนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับ อยู่ที่ลานดอกจานเนาะ ว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่2เนาะ วันที่2ของเทศกาลอาหารทะเลเนาะมื้อนี้ เลยพาท่านผู้ชมมาเดินเลาะอีกมื้อหนึงเนาะที่รู้สึกว่าสิเป็น มื้อสุดท้ายเนาะ ปูม้าเนาะ ปูม้า ในงานก็ยังคึกคักอยู่เนาะมื้อนี้ ข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งเนาะเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเนาะ ราดหน้ากระเพาะปลาก็มีเนาะโอ้เป็นตาแซ่บขนาด เทียมดอง อันนี้กุ้งเผา200เนาะของ คนมาเดินเลาะตลาดเนาะมาซื้อ กุ้งซื้อหอยเนาะ นี่ปลากระเบนเนาะ ปลากระเบนเนาะ ตัวน้อยๆเนาะ ปลากระพง ปูม้าเนาะ ปลากระเบนนี่มัน120เนาะ ปลากระพง125ปูม้านี่ ยังไง199โอ้แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ ปูตัวใหญ่เนาะ หอยหวานเนาะหอยหวาน หอยหวานโล175เนาะ หอยแครงตัวนี้เนาะหอยแครงเลือดหัวน้อยเนาะ หอยแครงเลือด โลละ225 บาทยังคือเก่าอยู่เนาะ นี่ครับ หอยแครงเลือดจักรพรรดิโลละ235 บาท ลูกค้าก็ยังหลายอยู่เนาะ ลูกค้ายังคึกคักอยู่ ยังยืนรอซื้อหอยซื้อกุ้งอยู่เนาะ อาหารทะเลเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะ ยังคึกคักอยู่เนาะ
กระดาษ
ส่วนมากก็ช่วงนี้คนที่สนใจหอยเนาะ ว่านี่ของบักใหญ่เนาะหอย อันนี้เป็นปลาหมึกกระดองเนาะไม่มีหัว โลละ245 บาทเนาะ ปลาหมึกกระดอง ส่วนนี้เนาะ ปลาหมึกเจาะ ปลาหมึกเจาะ245 บาทเนาะต่อโลเนาะปลาหมึกเจาะ อันปลาหมึกกล้วยก็มีเนาะโอ้เนี่ยปลาหมึกกล้วยเนาะ น้ำดำๆนะคือสิเป็นหมึกมันเนาะ ปลาหมึกกล้วย285เนาะ ปลาหมึกดองใหญ่โอ้บาดนี้ต้องใหญ่เนาะ ปลาหมึกดองใหญ่285คือกันเนาะ ส่วนปลาหมึก เอาไปปิ้งไปย่างเนาะ มันมีหลายแบบเนาะ มีทั้งหัวแบบผ่าแบบนั้นก็มีเนาะปลาหมึกเนาะโอ้ตัวนี้ข้างหมู ข้างหมู ก็จะเป็นปลาหมึกคือกันแหละเนาะแต่ว่าเรียกว่าข้างหมูเนาะ อันนี้ปลาหมึกบ่ครับนี่ ข้างปลาหมึก เรียกโอ้ข้างปลาหมึก โลละ130เนาะตัวนี้เป็นข้างนะข้างปลาหมึกโอ้มันตัวใหญ่ หมึก นี่ก็ตัวบักใหญ่เลยเนาะนี่ก็ได้โอ้ มอสาย นี่เนาะบรรยากาศคึกคัก เหมือนกับเมื่อวานนี่เนาะ ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อ สุดท้ายแล้วเนาะ เลือกเอาเองเลย เออ ไปเฮ็ดหยังจะกิน ไปเฮ็ดหยังกินล่ะ <laughs> ย่างแซ่บๆเนาะ
เดี๋ยวคัดออกก่อน
อ๋อ โอ้เอามาใหม่ๆเลยเนาะ มาใหม่ๆลงใหม่ๆเลย มาจากทางไหนล่ะครับนี่ โพไซโอ้มาจากโพไซอยู่นะโอ้ตั้งมางานนี่นี่บ่โอ้นี่เนาะ ได้ไปไล่ถุงไปขายต่อเพื่อไปกิน ไปกินป้า อ๋อพี่น้องก็ฝากมาแน่เนาะนี่เนาะเพิ่นมาจากโพไซพุ่นได้นี่ ไกลเนาะ เพิ่นมาซื้อหอยโดยเฉพาะเลยนี่ เนาะ นี่กำลังตักออกเนาะ ใหม่ๆสดๆเลยนี่กำลังตักออก สาวปากแซงเพิ่นมาซื้อหอยเนาะซื้อหอยซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกเนาะมื้อนี้ มาเทศกาล อาหารทะเลลานดอกจานเขมราฐเนาะ มาจากปากแซง เนาะ บรรยากาศ งานเทศกาลหอยเนาะเทศกาลหอย เนาะ คนหลายอีหลีเนาะมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเนาะมื้อนี้ โอ้ ก็มาใหม่ๆ ยังแน่นเหมือนเดิมเนาะตรงหอยนี่ หอยนี่ขายดีดีเนาะคนหลายขนาด มีทั้งหมึกทั้งหอยทั้งกุ้งเนาะ ราคาถูก บรรยากาศก็คึกคัก ตลอดวันเลยแล้วมื้อนี้ อันนี้จะแม่น3 โล 100เลาะมาทาง ที่เพิ่น ทำเป็นเมนูเรียบร้อยแล้วนี่เนาะก็มีทาง ตรงนี้ ยำฟรีเลยเนาะกันซื้อไปตรงนี้เนาะ กำลังยำนี่ ซื้อแล้วยำให้พร้อมหอยนางรมเนาะ หอยนางรมเนาะ ชุดละ100 ครับและนี่ก็คือบรรยากาศเทศกาล อาหารทะเลตลาดลานดอกจานเนาะมื้อนี้เป็นมื้อที่2มื้อสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ คนถึงก็มา ซื้อหอยซื้อปลาหมึกซื้อกุ้งนี่เนาะคึกคักคือเก่าเนาะเพราะว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว ก็ได้พาท่านผู้ชมเดินเลาะ ชมภาพบรรยากาศแล้วเนาะแล้วก็สิขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อสวัสดีครับ
แจ้งเลยนะครับหรือสิตาเอาก็ได้น้ำแข็งไห่พี่ไปยาลังน้ำเปล่าผมกับพ่อครับผมหิวน้ำ หอยมือนี่หอยแมงภู่นมหน้านะครับ3 ตันเครื่องเบิดเกลี้ยงตับ